เมื่อครอบครัวชาวอังกฤษที่เป็นมุสลิมต้องการท่องเที่ยวไปรอบโลก ทั้งคู่เป็นสามีและภรรยากัน และในกรุงเทพนั้นก็มีตัวเลือกของร้านอาหารฮาลาลอยู่มากมาย เขาได้พาครอบครัวมาเที่ยวที่กรุงเทพ ซึ่งที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องของอาหารริมทาง และที่นี่ก็มีร้านอาหารฮาลาลที่อยู่ตามซอยของกรุงเทพอีกด้วย ผู้หญิงคนหนึ่งพร้อมกับครอบครัวของเธอได้เดินไปตามท้องถนนที่พลุกพล่านในกรุงเทพ เพื่อหาอาหารฮาลาลที่แสนจะอร่อย โดยมีอาหารให้เลือกอยู่มากมาย เช่น อาหารไทย ปากีสถาน และอาหารอาหรับ พวกเขาพร้อมแล้วสำหรับการผจญภัยด้านการกิน มันเป็นการเดินทางอันแสนอร่อย เพื่อค้นพบกับอาหารที่อร่อยที่สุด ซึ่งร้านอาหารฮาลาลในกรุงเทพเนี่ยก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากๆ และจะลองไปสถานที่บางส่วนได้แก่ ถนนฮารูนติดกับมัสยิด ตลาดนัดจตุจักร และถนนเพชรบุรี และเขาก็จะพาครอบครัวของเขามุ่งหน้าไปที่ถนนฮารูน และก็จะไปดูตามตรอกซอกซอยที่น่าสนใจ เพื่อค้นพบกับอาหารที่อร่อย และก็จะพาไปที่ตลาดจตุจักรอันโด่งดัง ที่นี่มีร้านค้าและคนที่พลุกพล่านอยู่มากมาย และในตลาดแห่งนี้ก็มีร้านอาหารฮาลาลที่ดีที่สุดอีกด้วย เป็นสิ่งที่เธอนั้นชอบมาก และเธอใจจดใจจ่อและไม่อยากพลาดโอกาสเลยในการลิ้มอาหารของที่นี่ และในขณะที่พวกเขาครอบครัวของพวกเขากำลังนั่งรถอยู่ในแท็กซี่นั้น พวกเขาก็ได้เห็นแท็กซี่แต่ไม่เห็นคนขับอยู่เลย และสักพักคนขับแท็กซี่ก็ออกมาพอดี คนขับแท็กซี่บอกว่าเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวมา เมื่อเธอกับครอบครัวพากันขึ้นรถแล้ว และแท็กซี่ก็พามาที่มัสยิดฮารูน ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีคนกำลังจัดร้านและขายของกันอยู่ เธอและครอบครัวเริ่มรู้สึกหิวแล้วก็เลยจะไปหาอะไรกินกัน เธอบอกว่าเธอรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก และที่นี่ก็มีคนขายของอยู่มากมาย และผู้คนที่นี่ก็ต่างกินอาหารอันอย่างอร่อยอร่อย เขาบอกว่าที่นี่มีป้ายฮาลาลอยู่ทั่วทุกที่เลย และซึ่งพวกเขาก็แปลกใจมากๆ ซึ่งตามสถานที่ต่างๆในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีให้เห็นอยู่หลายที่ เมื่อมาถึงร้านโรตีแล้วเนี่ย เขาบอกว่าร้านโรตีนี้เป็นร้านโรตีที่ชื่อดังมากๆ และที่นี่ก็มีให้เลือกหลายเมนู และทางร้านเนี่ยก็ได้เปิดมาแล้วเป็นเวลา สิบห้า ปี เขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นจะมีโรตีขายกันเยอะ ซึ่งมันแตกต่างจากที่ปากีสถานด้วย มันเป็นแบบแผ่นแป้งบางๆ เมื่อทอดไปแล้วจะมีความกรอบ และทำบนเตาร้อนๆ จะมีการใส่น้ำมัน ส่วนเนื้อสัมผัสก็จะมีความกรุบกรอบ และเขาก็ได้สั่งเป็นโรตีแบบธรรมดามาหนึ่งอัน เขาบอกว่าเขารู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากกับความสะอาดของที่นี่ ที่นี่มีการดูแลจัดแผงขายของที่ดี และจัดทุกอย่างเป็นระเบียบได้ดีอีกด้วย มันดีมากๆ และที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่เงียบสงบและดีอีกด้วยเช่นกัน และสักพักก็มีคนนำของมาให้กับภรรยาของเขา และทั้งสองคนก็ดูมีความสุขมากอีกด้วย ส่วนโรตีนั้นชิ้นละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ลองชิมโรตีนี้ดู ทั้งคู่ก็ได้บอกว่ามันหวานกรอบอร่อยมันอีกด้วย ส่วนขนมที่มีคนเอามาให้เธอนั้นมันมีรสชาติที่หวานมากๆ คล้ายๆกับพุดดิ้งนม มันก็อร่อยมากเช่นกัน และเธอก็เอาโรตีไปให้กับลูกชายกิน เมื่อลูกชายได้กินแล้ว ลูกชายเนี่ยก็บอกว่าชอบโรตีมากๆ ซึ่งถูกใจเป็นอย่างมากเลย และเมื่อลูกชายได้กินอะไรชอบเข้าไปแล้วก็จะมีอารมณ์ที่ดีขึ้นมาทันที และเวลาที่เขากำลังเดินทางไปกับครอบครัวและเด็กเล็ก ซึ่งลูกของเขานั้นก็ประมาณสองขวบแล้วก็จะมีการโวยวายนิดนึงตะโกนไปมา ซึ่งเป็นเรื่องปกติของเด็กเล็กอยู่แล้ว เขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาอยู่กับลูกชายของเขาก็จะเป็นชีวิตที่ราบรื่นดี หลังจากนั้นเขาก็พาครอบครัวของเขาไปที่ร้านข้าวมันไก่หรือร้านหมกไก่ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบิริยานีซึ่งเป็นอาหารอินเดีย และเป็นอาหารที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อของข้าวหมกไก่ หรือข้าวหุงเครื่องเทศ หมกเนื้อสัตว์ไว้ด้านล่าง และเธอก็ได้ซื้อข้าวหมกไก่มากิน มีไก่และเนื้อวัว ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท และต่อมาเธอได้ แวะไปซื้อน้ำส้มกิน เธอบอกว่าราคาขวดเพียงละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง และตรงบริเวณนี้ก็จะมีผู้คนมานั่งอยู่ที่พื้นด้วยเพื่อรอรับบริจาคสิ่งของ บางคนก็โชคดีได้อาหารมากิน และที่นี่ก็จะมีคนนำอาหารมาแขวนไว้อีกด้วย มันเหมือนกับเป็นการช่วยเหลือและทำบุญให้กับคนทานคนยากจนอีกด้วย มันก็คล้ายๆกับศาสนาอิสลามเหมือนกัน และที่นี่ก็มีฮาลาลขายอยู่มากมาย มีทั้งลูกชิ้นย่างต่างๆ และเธอก็ได้ลองกินข้าวหมกเนื้อดู ซึ่งภายในกล่องนะครับก็จะมีเนื้อชิ้นใหญ่เลย และทางร้านเนี่ยก็ให้มาในปริมาณที่เต็มที่ไม่ห่วงปริมาณอาหารเลย มันก็ดูน่าทึ่งมากๆ เธอบอกว่าเธอรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่จะได้กินสิ่งนี้ เธอบอกว่ารสชาติเนี่ยมันอร่อยสุดๆไปเลย และเป็นมื้อที่ดีที่สุดเท่าที่เคยกินมาที่เมืองไทยแล้ว และร้านอาหารแห่งนี้ยังให้ผักกับน้ำจิ้มมาอีกด้วย และต่อมาก็ได้ลองเขาก็ได้ลองกินข้าวหมกเนื้อดูบ้าง เขารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันมีกลิ่นที่ค่อนข้างหอม ข้าวหมก เขาบอกว่าข้าวหมกไก่ที่ปากีสถานนั้นจะมีรสชาติที่เข้มข้น แต่ที่นี่จะมีรสชาติที่ละมุนและอ่อนกว่า และรสชาติที่เข้มข้นนั้นคือ ก็จะเป็นบริเวณรอบๆของเนื้อ มันเป็นมื้ออาหารที่ดีที่สุดในกรุงเทพอีกด้วย แล้วก็ถูกที่สุดด้วย และสถานที่ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ราคาจานละ สามพันสี่ร้อย บาท แต่ที่นี่มันถูกมากๆ มันอ่อนโยนและนุ่มมากๆ ส่วนเครื่องเทศนั้นมันก็ดีมากๆเช่นกัน เธอบอกว่าเธอเป็นคนที่ชอบกินเนื้อเป็นพิเศษ เธอรักเนื้ออย่างแท้จริง และเขาได้พูดถึงรสชาติของข้าวหมกเนื้อนี้ มันคล้ายกับที่ปากีสถานเป็นอย่างมาก มันมีความหอมและมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มันอร่อยมากจริงๆ หลังจากที่ข้าวกินข้าวหมกกันเสร็จแล้ว เขาก็ได้ยินเสียงเรียกละหมาดดังขึ้น เมื่อเขาเดินไปถึงมัสยิดแล้วเขาบอกว่าหากจะเข้ามัสยิดต้องถอดรองเท้าก่อน เมื่อขึ้นไปชั้นบนของมัสยิด เขาบอกว่ามัสยิดแห่งนี้ค่อนข้างใหญ่ และเขาก็เข้าไปทำพิธีสวดภาวนาต่อ เมื่อทำพิธีกันเสร็จแล้ว เขากับครอบครัวก็เดินออกมามากินชากัน เขาบอกว่ามันเป็นชาที่รสชาติค่อนข้างเข้มข้นดี ไม่หวานจนเกินไป และอาหารฮาลาลนั้นมีอยู่เยอะมากจริงๆ และเขาได้แนะนำว่าหากคิดจะมาเที่ยวเมืองไทยหรือประเทศไทย ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอาหารเลย เพราะว่าทุกที่แทบจะมีอาหารฮาลาลขายอยู่แล้ว และได้แนะนำเล่าอีกว่ามีคนเอาชาและแตงโมมาให้กับครอบครัวเธอกินอีกด้วย มันเป็นการต้อนรับที่แสนจะน่ารักจริงๆ และทั้งคู่ก็แวะซื้อของหวานกิน ที่นี่มีของกินอยู่มากมาย มีทั้งเบอร์เกอร์เนื้อ ข้าวหมกไก่ มีของขายอยู่มากมาย และเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่เขาจะได้นั่ง Grab มอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพ และมันเป็นวิธีที่ง่ายสุดๆในการเดินทางไปไหนมาไหน และมันดีกว่าที่จะนั่งรถแท็กซี่ Grab เพราะว่าการนั่งมอเตอร์ไซค์นั้นมันไวและสะดวกรวดเร็วอีกด้วย มันก็ดีและสามารถวิ่งผ่านการจราจรที่ติดขัดได้อีกด้วย มันดีจริงๆ เมื่อเขามาพบเพื่อนของเขาแล้วก็ได้สังสรรค์คุยเล่นกัน และในวันต่อมาเขาก็ได้พาครอบครัวไปเที่ยวที่ตลาดจตุจักรนะครับ และได้มากินที่ร้านอาหารซานัมอิสลาม และส่วนใหญ่คนที่มานั่งกินนะครับ ก็จะสั่งข้าวเหนียวมะม่วงกัน และเขาได้สั่งเป็นข้าวเหนียวมะม่วงมากินเหมือนกัน และได้สั่งเป็นแกงเนื้อข้าวหมกไก่ และก็ส้มตำมากิน อาหารเนี่ยดูเยอะมากๆ และน่ากินอีกด้วย ส่วนส้มตำนั้นมีกลิ่นที่หอมสดชื่น และก็มีรสชาติที่ไม่เผ็ดมากอีกด้วย มันดีมากจริงๆ และต่อมาทั้งคู่ได้ลองกินแกงเนื้อดู เขาบอกว่าเนื้อเนี่ยมันอร่อยมาก และมันก็เยอะมากอีกด้วย ส่วนน้ำแกงเนี่ยมีรสชาติที่ค่อนข้างเข้มข้น แล้วก็หวานอีกด้วย เหมือนกับสไตล์ฝรั่งเศสเลย มีถั่วลิสงอยู่ด้วย แล้วก็ไม่เผ็ดเลยสักนิด แล้วมันก็มีเครื่องเทศต่างๆ มีมันฝรั่งชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็มีเนื้อที่นุ่มมากๆ พอกินรวมกันแล้วเนี่ยถือว่าอร่อยเลยทีเดียว และพลาดไม่ได้เลยคือส้มตำนะครับ ส้มตำเนี่ยมันก็มีรสชาติที่ค่อนข้างอร่อย ส่วนแกงเนื้อเนี่ยก็อร่อยจริงๆ และเขาก็ได้ลองกินข้าวเหนียวมะม่วงดูบ้าง เมื่อเขาได้กินข้าวเหนียวมะม่วงไปหนึ่งคำเนี่ยเขาถึงกับอึ้งตาโตขึ้นมาเลย เขาบอกว่าข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมันก็อร่อยมากเช่นกัน และครอบครัวของเขาเนี่ยก็ได้เพลิดเพลินไปกับการกินอาหารและข้าวเหนียวมะม่วงนี้ไปเลย และเธอบอกว่าเมื่อถึงเวลาที่จะกินข้าวเหนียวมะม่วงทีไรถึงกับต้องยกนิ้วให้เลย เพราะมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ มันทั้งมีรสชาติที่หวานและอร่อย หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปที่ร้านอาหารฮาลาลอีกจุดหนึ่ง มันเป็นตลาดนัดที่ใหญ่มากๆ และที่โซนตลาดนัดจตุจักรนั้นก็จะมีร้านค้าอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่ง แล้วก็จะมีสินค้าอยู่มากมาย มีสินค้าทั้งของฝากที่ระลึก และมีอาหารไทยที่มีฮาลาลอีกด้วย และมันก็มีรสชาติที่น่าทึ่งจริงๆ เขาบอกว่าร้านอาหารเนี่ยที่เพิ่งเคยไปกินมาเนี่ยอาหารเนี่ยมันดูน่ากินทุกอย่างเลย ส่วนแกงเนื้อเนี่ยมันก็อร่อยเช่นกัน มีทั้งข้าวหมกไก่ส้มตำข้าวเหนียวมะม่วงที่แสนจะอร่อย และเธอก็ได้บอกว่าเธอชอบกินข้าวเหนียวสุดๆไปเลย เพราะว่ามันอร่อยมากๆ เขาบอกว่าเขาได้เดินอยู่ในตลาดแห่งนี้มาสักพักแล้ว สิบห้า นาที ที่นี่ก็มีอาหารฮาลาลอยู่เต็มไปหมด และมีการท่องเที่ยวเที่ยวที่คุ้มค่ามากๆ แล้วก็หาซื้ออาหารฮาลาลได้จากตลาดที่นี่ ตลาดที่นี่มันใหญ่มากๆและแทบเนี่ยมีความหลากหลายของวัฒนธรรมอยู่ด้วยกัน ต่อมาครอบครัวของเขาก็ไปที่ห้างเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ต่อ เขาบอกว่าหากคุณต้องการมองหาหาร้านอาหารที่จะทาน เธอไม่แนะนำให้มาที่นี่ เพราะที่ศูนย์อาหารแห่งนี้ไม่ค่อยมีอาหารฮาลาลหรือไม่มีป้ายสัญลักษณ์ฮาลาลบอก หลังจากนั้นครอบครัวของเขาก็ได้ไปที่ร้านอาหารฮาลาลที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ ที่นี่ก็จะมีตลาดกลางคืนอีกด้วย ซึ่งเธอก็แปลกใจมากๆและสงสัยอีกด้วยว่าที่นี่มีอาหารฮาลาลอยู่มากมาย ที่ด้านนอกของตลาดแพลตินัมมอลล์นั้นก็จะมีร้านขายของอยู่มากมาย และส่วนใหญ่เนี่ยมีอาหารฮาลาลเต็มไปหมดเลย ที่นี่นะครับก็จะมีสินค้าให้เลือกอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าหมวกหรือ gift shopping ต่างๆ และคนจะมาที่นี่เป็นเยอะและจำนวนเยอะมากๆ เมื่อเดินมาถึงร้านแล้วเนี่ยก็จะมีป้ายฮาลาลติดอยู่เกือบทุกร้าน อาหารที่นี่ทำกันสดๆใหม่ๆบนกระทะเลย อาหารแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีรสชาติที่ค่อนข้างแตกต่างกัน เขาก็ได้แนะนำด้วยว่าหากไม่รู้จะหาอะไรกิน เพียงแค่เดินดูอาหารไปรอบๆ ที่นี่ก็จะมีพื้นที่ให้นั่งกินอีกด้วย เขาบอกว่าราคานั้นจะอยู่ที่ แปดสิบถึงสองร้อย บาท เช่นน้ำผลไม้สดก็จะอยู่ที่ขวดละ แปดสิบ บาทเท่านั้นเอง หรือจะเป็นอาหารประเภทกุ้งชุบแป้งทอดนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ส่วนราคาข้าวผัดก็ประมาณ สองร้อย บาทนะครับ และก็จะมีราคาที่แตกต่างจากห้างสรรพสินค้า โดยร้านอาหารเนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท เมื่อเขาเดินมาเรื่อยๆนะครับ เขาบอกว่าปลาหมึกก็จะมีฮาลาลอีกด้วย เขาบอกว่าปลาหมึกที่เนี่ย อร่อยเช่นกัน แต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินปลาหมึก ต่อมาก็ได้เดินไปดูกะเพราไก่ไข่ดาวนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท เขาชอบไก่กะเพรามากๆ มันสั่งง่ายรวดเร็วทันใจแถมอร่อยอีกด้วย อร่อยกว่าผัดไทยเลยก็ได้ หลังจากนั้นทั้งคู่ เธอก็ได้แวะมากินเบอร์เกอร์นะครับ ซึ่งเป็นอาหารฮาลาลมีอาหารอาหรับอยู่ด้วย ซึ่งต่อมานะครับ ครอบครัวของเธอก็ได้ไปสั่งเกี๊ยวทอดไก่มาซ่าๆมากินนะครับ ซึ่งเกี๊ยวซ่าเนี่ยก็อยู่ตรงข้ามกับร้านเบอร์เกอร์เลย เขาก็ได้สั่งเป็นกะเพราไก่สับ และก็ไข่ดาวมากินอีกด้วย เขาบอกว่ามันมีรสชาติที่ค่อนข้างหอม มันอร่อยมากๆ และเมื่อลองกินเข้าไปนะครับ ก็ให้คะแนนกะเพราเนี่ย สิบคะแนนเต็มเลย และได้ไปกินอาหารต่างๆต่อ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวได้ใหม่ที่วิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ